สวัสดีค่ะ อยู่กับแอมนะคะ AmySawatdee กลับมาดิมา react กับเอมี่ซึ่งเป็นวันนี้เป็นการกลับมากับการ reaction ซิงเกิลใหม่ล่าสุด จากวง LYKN นั่นก็คือเพลงฉ่ำซึ่ง เราก็คิดอยู่แล้วว่าเขาต้องปล่อยอะภายในก่อนกลางปีอะไรอย่างเงี้ยก่อนสงกรานต์ในที่สุดเขาก็ปล่อยจริงๆก็ปล่อยตรงกับช่วงเทศกาลที่จะถึงนี้อย่างเทศกาลสงกรานต์เนาะที่ มีการสาดน้ำให้การฉ่ำนะก่อนที่เราจะไปฉ่ำกับน้ำสงกรานต์หรือเทศกาลนะคะ เราก็มาฉ่ำกับ MV แล้วก็เพลงฉ่ำกันก่อนนะคะ กับน้องๆวง LYKN กันเลยนะ ดูซิคือเราก็เห็นโปสเตอร์เขาปล่อยออกมาแล้วแหละคือมันมี featuring เพลงนี้มี featuring ร่วมกับน้องปอน แล้วก็น้องจุง เด็กหนุ่มจาก GMM มาดูซิเขาจะทำให้แซ่บขนาดไหนเนาะเห็นปล่อยโปสเตอร์ออกมาโอ้ยใจแม่บดีหลาย เด้อคราวนี้เดี๋ยววันเนี้ยมาดูกันดีกว่าว่ามันจะฉ่ำขนาดไหนกับ MV ฉ่ำนะจ๊ะ ก่อนสงกรานต์เราก็ไปฉ่ำตรงนี้กัน ตรงกับเทศกาลหน้าร้อนเนาะ ฉ่ำ อุ้ย
ขอจะห่างขอจะแรงขอจะไม่มีใคร
โอ้ย
ใกล้จะตายเหมือนหัวใจอยู่กลางทะเลทราย
ไม่มีใครเข้ามาให้ชื่นใจ แต่พอเจอเธอมันก็ฟื้นไหมแห้งมาเท่าไรเหมือนได้เจอน้ำรถไม่ให้ช้ำใจ
ชุ่มชุ่มชุ่มเข้ามาให้ชัดชัดไม่ใช่แค่มาพักพัก
อุ้ยเสียงปอเหรอ
go I need the flow ใจฟูจากที่มันดูแห้งกร้านตอนนี้มันเริ่มซาบซ่านพอได้ยินอยู่ข้างข้างอยู่อู้
อุ้ย
นานแสนนานที่ไม่เคยได้กอดใครก็ไม่ว่าใครก็ไม่โดนเส้นใจไม่เต้นแต่
เฮ้ย จุ ง โอ้ยเสียงจูงแก
เห็นเธอแวบเดียวรู้ว่าใช่เพราะว่าใจมันสั่นแค่เธอเท่านั้นที่ฉันหวั่นไหว
อุ้ยต่อเลย โอ้ย
เธอเข้ามาทำให้ฉันช้ำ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 หัวใจฉันมันช้ำ
เออ
เมื่อเอาไปแช่น้ำ
แค่มันก็วูบวาบ
เพราะคนอย่างเธอน่ารักฉัน
ทำไมเธอนั้นเราร้อนทั้งที่เธอนั้นน่ารัก
อุ้ย
Never met someone like you
แรปคู่อ่ะแก
ช้ำตั้งแต่หัวจรดเท้าช้ำคนนี้ไม่ได้แล้วไม่ได้อวยนะ babe it's true.
อุ้ย
จากสงบสงเงียบไม่มีสติสงบสงบเพราะเธอผ่านตามมาเข้ามาแค่มาแวะปะทะ
transition ดีมาก
อย่าไปชิดไปใช้เข้าไปสกิดสักนิดสักนิดมันคงไม่ผิดที่จะแวะไปเว้นระยะ
เลิศนะ
นานแสนนานที่ไม่เคยได้กอดใครก็ไม่ว่าใครก็ไม่โดนเส้นใจไม่เต้นแต่
อุ้ย นี่ฉันเลยโคตร
เห็นเธอแวบเดียวรู้ว่าใช่เพราะหัวใจมันสั่นแค่เธอเท่านั้นที่ฉันหวั่นไหว เธอเข้ามาทำให้ฉัน
ช้ำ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  หัวใจฉันมันช้ำ
เมื่อเอาไปแช่น้ำ
แค่มองก็วูบวาบเพราะคนอย่างเธอน่ารักฉัน
เฮ้ย โอม เบรกแดนเหรอ เลิศ
เธอเข้ามาทำให้ฉัน
ฉ่ำไหมหรือเล่าร้อน
หัวใจฉันมันช้ำ
เมื่อเอาไปแช่น้ำ
แค่มองก็วูบวาบเพราะคนอย่างเธอน่ารักฉัน
โอ้ยแก ไฮโนตวิลเลียมจ้า
หัวใจฉันมันช้ำ
เมื่อเอาไปแช่น้ำ
แค่มองก็วูบวาบเพราะคนอย่างเธอน่ารักฉัน
เฮ้ยคือเลิศนะเอาจริง คือเลิศนะ เฮ้ย คือเลิศนะเอาจริงบอกเลย คือตั้งแต่ ฟังเรื่อง MV เราพูดถึงเรื่อง Production MV นี่คือสุดยอดแล้วแหละเออเป็นการเอา เขาเรียกว่าน้องปอนกับน้องจุงมาร่วมด้วยคือแบบ เอามาใช้ถูกอ่ะ <laughs> จะว่าไงเราก่อนหน้านี้เราก็เคยเห็นผลงานของน้องปอนกับน้องจุงผ่านมาแล้วแต่แบบว่าไม่เคยคิดว่าจะทำได้เลิศซะขนาดนี้ก่อนหน้านี้เราก็ เห็นผลงานของน้องปอนจากที่ซูเปอร์คาร์หรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิดอะ ที่ featuring กับใครสักคนอะในวง LYKN นี่แหละเออก็แบบว่าเฮ้ยสุดยอดอยู่นะโอเคอยู่นะเป็นการเอาปอนมาใช้ถูกเพลงมากถูกแบบโอ้มันเป็นการลงตัวนะส่วนจุงเรารู้แล้วว่าจุงน่ะคือทางร้องได้เต้นได้แบบอือหือ ฉันว่าเป็นการเจ็ดคนที่แบบลงตัวมันลงล็อกสุดๆมันเลิศ มันเลิศเลิศมากค่ะแม่คือ MV ไม่ต้องพูดถึงเลยโอ้โห คือเต้นยาป่าตอนเบรกแดนอะสุดยอดอะ เฮ้ยแก ขอชมก่อน ขอชมอันนี้คืออวยยังไงก็คืออวย เออคือเราอ่ะคือยอมรับว่าเป็น <laughs> เมนของ วิลเลียมอยู่แล้วเนาะเราไม่ได้คิดว่าเราจะได้แบบฟังแบบแนว vocal แบบ high note ของวิลเลียมซะขนาดนี้แต่ก็เฮ้ยเพลงนี้ก็เอาออกมาใช้ดึง ดึงคำว่าวิลเลียมออกมาใช้อยู่ถึงแม้ว่าแนวเพลงมันจะเปลี่ยนไปจากเดิมอะ beat มันหนักแล้วก็แนวทางการร้องอะมันเหมือนแตกต่างจากเดิม แต่ก็ยังคงเอกลักษณ์ของแต่ละคนไว้อยู่อะ เออคือสุดยอดเฮ้ยเราชอบมากท่อนที่ ชอบท่อนที่ ปอนหรือเปล่า ปอนแรปแรปแล้วส่งต่อไปให้ที่ชื่ออะไรนะน้องจุง แล้วต่อไปด้วยของวิลเลียม แล้วค่อยจบไปเป็นคนตอน pre-verse ก่อนที่จะเป็น ท่อนฮุกของวิลเลียมอ่ะ เฮ้ยทำได้ดีอ่ะ มันเป็น แนวที่แบบว่าค่อยๆไล่ไป เฮ้ยสุดยอดอ่ะ ชอบอ่ะ แล้วมาช่วงตอนเบรกแดนซ์น่ะ ลายเต้นแข็งนะลายเต้นแข็งกันทั้งหมดเลยอ่ะ เฮ้ย มันดีนะเว้ย beat ส่งแบบอะไรสุดๆนะเออ มันดูว่าการเต้นอ่ะ แต่ละคนอ่ะคือมันแข็งแรงขึ้นจากเพลงเดิมที่เคยเต้นมาอย่างเงี้ย มันแข็งแรงขึ้น แล้วก็ เขาว่า เออ น่าจะ beat เสริมแหละเนาะ มันมี อย่างว่าอิจฉา MV หนึ่ง <laughs> อิจฉาเลโก้อะ พี่นัทกระโดดกอดอะ <laughs> พี่นัทกระโดดกอดอะเออ <laughs> อยากเป็นเลโก้อะ <laughs> เออ ดีนะ ฟังอีกรอบได้ปะ ฟังอีกรอบได้ปะ อืม ดีมากอะ มันได้เห็นความสามารถของแต่ละคนอะคือสุดยอดจริงๆอะเอามาฟังอีกรอบเดียวกัน กับฉ่ำเนี่ยแหละ คือเขาปล่อยเพลงได้ถูกช่วงเทศกาลมาก ช่วงนี้คือไม่ต้อง ไปฉ่ำกับไอเล่นน้ำสงกรานต์แล้วฉ่ำกับ MV เพลงแล้วกันกับเพลงเนี่ยแหละ อีกรอบ ชอบ <laughs> อีกรอบแล้วกันนะจ๊ะ LYKN จุงดักจุงปอน ฟังแล้วเต้นเหรอ
ขอจะห่างขอจะแรงขอจะไม่มีใคร ใกล้จะตายเหมือนหัวใจอยู่กลางทะเลทราย
มัน
ไม่มีใครเข้ามาให้ชื่นใจ แต่พอเจอเธอมันก็ฟื้นไหมแห้งมาเท่าไรเหมือนได้เจอน้ำรถไม่ให้ช้ำใจ
ชุ่มชุ่มชุ่มเข้ามาให้ชัดชัดไม่ใช่แค่มาพักพัก go and the flow ใจฟูจากที่มันดูแห้งกร้านตอนนี้มันเริ่มซาบซ่านพอได้ยินอยู่ข้างข้างอยู่อู้
เออเนี่ยท่อนเนี้ยท่อนเนี้ยเออ
น้ำแสนนานที่ไม่เคยได้กอดใครก็ไม่ว่าใครก็ไม่โดนเส้นใจไม่ตั้งแต่เห็นเธอแวบเดียวรู้ว่าใช่เพราะว่าใจมันสั่นแค่เ
โอ้ยน้องจุงอ่ะแก โอ้โห
เธอเข้ามาทำให้ฉัน
หัวใจฉันมันช้ำ
เมื่อเอาไปแช่น้ำ
แค่มันก็วูบวาบ
เพราะคนอย่างเธอน่ารักฉัน
ทำไมเธอนั้นเรา
เนี่ย
ทั้งที่เธอนั้นน่ารัก Never met someone like you
ช้ำตั้งแต่หัวจรดเท้าช้ำคนนี้ไม่ได้แล้วไม่ได้อวยนะ babe it's true
จากสงบสงเงียบไม่มีสติสงบสงาเพราะเธอผ่านตามมาเข้ามาแค่มาแวะปะทะ อย่าไปชิดไปแชทเข้าไปสะกิดสักนิดสักแนบมันคงไม่ผิดถ้าคิดจะแวะไม่เว้นระยะ
นานแสนนานที่ไม่เคยได้กอดใคร ก็ไม่ว่าใคร ก็ไม่โดนแสนใจไม่เต้นแต่
เห็นเธอแวบเดียวรู้ว่าใช่เพราะหัวใจมันสั่นแค่เธอเท่านั้นที่ฉันหวั่นไหว
สั่น
เธอเข้ามาทำให้ฉัน
โอ้เนี่ย คือมันกระโดดไปกระโดดมา แข็งแรงขึ้นทุกคนอ่ะ เฮ้ย
เธอเข้ามาทำให้ฉัน
โอ้ย ขอชื่นชม choreograph ก่อนได้ปะ
หัวใจฉันมันช้ำ
เมื่อเอาไปแช่น้ำ
แค่มันก็วูบวาบ
เพราะคนอย่างเธอน่ารักฉัน
หัวใจฉันมันช้ำ
เมื่อเอาไปแช่น้ำ
แค่มันก็วูบวาบเพราะคนอย่างเธอน่ารักฉัน
เออ เออ เฮ้ย ไม่มีคำอวยคำไหนอีกแล้วอ่ะ ก็คือมันดีมันเลิศอ่ะ มันดีมันเลิศคือฉันว่าช่วงเทศกาลสงกรานต์อะเปิดเพลงนี้พอ ฉ่ำแน่นอน ฉ่ำก่อนสาดน้ำอีก เออ เลิศนะ เป็นการเอาสองคนมา featuring มา collab ร่วมกันได้ลงตัวแล้วก็สุดยอดจริงๆอ่ะ เออ ชอบอ่ะ เออ เพิ่มใน playlist แน่นอน นี่เห็นเม้นเขาบอกเนี่ย เห็นว่าเพลงนี้เห็นว่าตุ้ยอ่ะ คือช่วยเขียนด้วยเนาะเพลงนี้อ่ะ เอ้ย เอายังล่ะ ยังไงก็ฝากไปด้วยกันด้วยแล้วกันกับซิงเกิลที่ 4 จากวง LYKN ซึ่งงานนี้คือได้ collab ร่วมกันกับน้องจุงและก็น้องปอนน้องจาก GMM เนาะ ยังไงฝากติดตามแล้วกันกับเพลงฉ่ำนะคะ ซึ่งเป็นซิงเกิลที่ 4 แล้วนะ สามารถฟังได้แล้วทุกสตรีมมิ่งทุกแพลตฟอร์มนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่อยากดู MV อยากฉ่ำๆไปด้วยกันโดนสาดความฉ่ำเข้าไปด้วยกันเนี่ย คือสามารถดู MV ได้ทาง RiserMusic ด้วยนะ ฝากไปติดตามเนาะ เพลงนี้ก็เลิศนะ คือเขาปล่อยมาพอปล่อยมาปุ๊บ พยายามหลบ spoil มาก ไม่ติดตามไม่กดเข้าไปอะไร คืออยากจะกลับมาทำให้reaction ให้เร็วที่สุดLYKN เป็นอีกหนึ่งวงที่แบบว่า ถ้าจะมีอะไรปล่อยออกมานะจะเป็นวงแรก ๆ ที่เรากลับมาทำ reaction ยังไงก็ฝากติดตามแอมด้วยแล้วกันนะจ๊ะกับ AmySawatdee นะคะ สุดท้ายนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แอมด้วยนะคะ อยากให้แอมทำ reaction อะไรสามารถเมนไว้ข้างล่างด้วยแล้วกันนะจ๊ะ ไปติดตามกันด้วยเยอะๆนะกับฉ่ำฉลำฉ่ำฉ่ำฉ่ำอ่ะสำหรับวันนี้ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ